ปอจูเนียร์จะได้ตั้งเตะจะเทประตูขึ้นมาลูกออกด้านหลังแล้วเคลียร์อ๋อ ยัง มา เตะโดยจะตั้ง นี่ก็ พวก ประสบอุทกภัย วาตภัยรอดชีวิตนี่เราโอ้โหโทษเพื่อนขอโทษ โอ้โหต้องตบมือให้นะครับหนองปลาไหล นะครับขอโทษเพื่อนโอเคไม่ได้ตั้งใจ นะครับโอเค ตัวมันเล็กด้วยมั้งยกหน่อยเดี๋ยวก็ข้ามถอนแล้ว หนองปลาไหลนะครับ นี่ครับน้ำใจ เพราะว่าไม่ได้เจตนา เดี๋ยวเกินปีน้ำน้อยด้วย นะครับหนองปลาไหล อาลี โอ้ย เอาเหมาแม่ค้าไปแล้ว แม่ค้าบอกเตะมาไงเนี่ย หนองปลาไหล เบอร์ 7เตะขึ้นไป เตะไปแล้วยาวหนองปลาไหลพักไว้แม่แต่เอาไม่อยู่มัน บอกปูบอกเอาไป นี่หนองปลาไหลหนองปลาไหล เลื่อนบอยแย่มาแม่ ผู้รักษาประตู เอาแล้วครับ ตอนนี้ หนองปลาไหลโหมบุกเพื่อจะแก้ประตูคืน ถ้าจะอยู่ในทัวร์นาเมนต์นี้ต่อ มาถากออกไป แล้วครับ11 ปี จันทร์ประสิทธิ์ บีนะครับแข่งกับโรงเรียนบ้านจิกลาด ครับสนามโน้น คู่ที่ 8แล้ววันนี้ยังเป็นคู่ที่ 7อยู่ ระหว่างหนองปลาไหล กับเนินปอจูเนียร์ หาสองรุ่นเหมือนกัน ดีดไว้เบอร์ 7ดีด
คือว่า
เกี่ยวไว้อยู่ไม่อยู่ ออก ตัดสินบอกออก
ลูกพี่บุ๋มเขามาเล่นของอะไร
ทุ่มล็อกไปให้เบอร์
ไปชุมชน
10เบอร์ 10เบอร์ 10นะสกัดเหลือ 10 2กันมีเบอร์ 20ไปเตะมุมธง เนินปอจูเนียร์ เตะมุมธง อาลีแปรไปเอา หนองปลาไหลหนองปลาไหลผู้รักษาประตูแหม่ ไอ้หาบอลมันปิ้นหนีอ่ะ เบอร์35ได้บอล ดีไปให้เบอร์3คืนทำเบอร์35เบอร์35มองเพื่อนก่อนจะไปไหนได้เดินบอลจูเนียร์ตามอยู่เบอร์30พลิกหนี คืนไปให้เพื่อนได้ทั้งเบอร์38ถูกนั้นบอลจูเนียร์แย่ไป บอลจูเนียร์อ๋อมันทุ่มไป ลงไปโอ้ยเบา ถูกแย่ไป หนองปลาไหลทุ่มต่อหนองปลาไหลบอกมานี่ทุ่มเองเบอร์7บอกกูทุ่มเอง ออกไป เนินปอจูเนียร์แย่ เนินปอจูเนียร์เตะโอ้โห อ้าว ทุ่ม ได้ฟาวได้ฟาวลูกขาด เอาแล้วครับหนองปลาไหลเบอร์7จะได้เตะลูกฟาว ขึ้นไป เอาแล้วครับเล็งแล้วหนองปลาไหลบอกจะตีเสมอได้หรือไม่ลูกเนี้ย ผู้ตัดสินให้สัญญาณโนชี้ไปแม่ แต่ ก็เข้าข้างประตูเว้ย ทัดนะครับมือ เอาแล้วครับยังได้อยู่ ยังไม่พ้นอันตรายนะครับเนินบอลจูเนียร์ หนองปลาไหลขึ้นไป ชี้มาพูดตัด ผู้รักษาประตูเตะมา หนองปลาไหลโมงออกหลังไปจะได้นะ จะได้เตะมุมธง ได้ตั้งเตะมุมธง ขี่ไปแล้วโยนแล้วจังหวะเดียวแม่ผู้รักษาประตู มากำลังเช็คเอา ยังไม่เข้าบอลยังไม่เข้าทั้งหมด แล้วก็ ออกไป มา ดีว่าตกแล้วโดนเส้นอีกนะ ไม่งั้นเป็นเรื่อง บอลจูเนียร์จะทุ่มโดนเจ้าตังทุ่มคามหัวไป หนองปลาไหล โบงมาดีโดนชาลี เอาดูดิยังได้อยู่เบอร์10 อันตราย อันตราย ใครจะยิงคุยกันก่อนนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งอ่ะ พูดแล้ว ถึงเช็คระยะ ออกไป แล้วก็หมดเวลาเป็นอันว่าเนินปอจูเนียร์ชนะไป1-0
ปล่อยนิดนึงครับลูกปล่อยนิดนึงครับ
อือหือ นิดเดียวนิดเดียวลูก เอาเหอะพี่เอาเหอะหนูลง อันว่าทำไมปล่อยบอลหลุด
โอ้ ไม่ทราบว่าทีมอะไรที่ยังไม่ได้ข้าวครับ เหลือ2ทีมนะครับที่ยังไม่ได้ข้าว ไม่รู้ว่านันปอจูเนียร์ไปหรือยัง จะมีทีมอะไรอีกครับ เพราะมัน2ทีม
ไปวางแล้วไปเลย
เนินปอทั้ง2ทีมเลยป่ะ เนินปอจูเนียร์ ยังไม่ได้เอา ยัง อ้าวเด็กเก็บบอล มากินข้าวมากินข้าว
สนามนี้นะครับเฉพาะรุ่น 13 ปีนะเดี๋ยวมาสนามนี้ก่อนเนื่องจากกรรมการพัก เดี๋ยวโค้ชจะมีเกมให้เล่นมีของรางวัลนิดหน่อย
เหมือนประตูมันน้อยกว่านะ
ตัวเล็ก
อืม
ใครจะเล่นเกมนะครับ13 ปี ลงมาเลยโค้ชมีรางวัลให้นิดหน่อย ขอลูกบอลด้วย
ทุ่มเลยทุ่มเลย
ต่อแถวเลย
ทุ่มเลย เอาเขาเตะออกอ่ะ
อ้าว
13 ปีใกล้หน่อย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยทุ่มไหม
ถึงจุดนี้เลยครับ
ข้ามหัว
เห็นตัวหนูไหมเห็นไหม ง่ายๆต่อแถวกันเลยใครยิงเข้า เถิด ต่อแถวกันต่อแถวกัน ทีละคน ต่อแถวต่อแถว หนึ่งคนหนึ่งรอบ ใครยิงเข้าโกเล็ก เอาไปเลยหนึ่งชิ้น เอา ใครคนแรก13 ปีนะสนามนี้ก่อนเดี๋ยว11พักเดี๋ยวจะไปสนามโน้น เอาพร้อม เอาคนแรก เอาปี ไปนอนเล่นก่อนนะ ปี ดูแล้วต้องขยับจุด เอา ปี มาเร็วดูแล้วจะนานต้องเก็บบอลเลย คนว่ามันไกลอะไร เรียกมาหน่อย ตรงนี้มา ตรงนี้เลย นี่ ถอยไปก่อนถอยไปก่อนเพื่อนตีอยู่พร้อมเลยยิงเลย ยอมรอสัญญาณ ไป เผื่อลายหน่อยเผื่อลาย
ฮอนด้าเตรียมเก็บ
เหมือนกีฬากอล์ฟอ่ะเห็นไหม ปึ๊บรองเท้าก็ไม่ใส่ เอาไป ปึ๊บ อ้าวไม่มาขนาด ขยับเข้ามาเนี่ย ปึ๊บ เอาเลย
อือหือ
มาเลยมาเลย
หอมหน่อยดิเฮ้ย
มาเลยลูกอย่าช้า เก่งในตัวกูก็ช้า พร้อมแล้วเอาเลย
เรียบร้อย
อืม สุดยอด
ได้สนับแข้ง ขอเสียงดนตรีนะครับ มีรางวัลข้างเคียงไหม
ดีดิ
เกือบ
เอาใครเป็น
ถ้าอย่างนี้ก็เรียบร้อยอ้าว
ก็ได้เท่านี้
หมด เอ๊ะสนับแข้งอีกแล้ว เราเลย
เล็กไม่เอาก่อน ให้เขาเปลี่ยนออกไป
เปลี่ยนตรงเนี้ยแหละดีแล้ว ไม่เล่นก็ไม่ต้องอยู่
ถ้าไม่เอาก็ให้เปลี่ยนออกจะได้ไม่ต้องมาลงท้อง
ยังไง โอ้ ตรงเสา
เล่นยาก
พร้อมแล้วยิงลูก ฮึบ
ใครเขาก็อยากเล่นเหมือนกัน
เอา เร็วเร็ว เพื่อนรอเพื่อนรอเร็ว ฮึบ มาเลยครับมาเลยมาเลยดวลเลยเร็ว ฝีมือไม่พอใส่นวมด้วย เฮ้ย อ้าวยังไม่เข้าฮึบเอาเลยลูก
พี่ไม่เอาไปวางบนต้นไม้
ยังไง ยังไงเข้า เอ๊ะ มันเหมือนจะไม่ยากนะ ขออนุญาตขยับอีกทีไม่งั้นไม่ค่อยได้แจกแน่ อ้าว มีเส้นเลยนะ
โอ้ยเสียวอ่ะ
อุ้ยมั่วดิโหสะพายกระเป๋าเหมือนแล้ว1,500มั่วเหรอ โอ้ เร็วแค่ครึ่งของน้องนี่นะ อ้าว ปีเตอร์ เสียดายนะ
เลย
ต้องขยับอีกไหมเนี่ยถามจริง
ถามแล้วนี่
ฮะ ไม่ต้องแล้วเนาะโอ้โห อีกหน่อยก็จะปากประตูแล้ว
อ้าว
ไอ้ เดฟ เขาอยู่13อยู่ มาทำไม ไม่ได้เดี๋ยวไปนู่นเดี๋ยวหมดขึ้นนู้นไปนู่นไปรอก่อนนู้น ไอ้พี่เขารออยู่รุ่นใครรุ่นมัน เอาเร็วลูกเร็ว อย่าเล็งนาน มา เลือกไป เลือก เอาเกม อ้าวเป็นชิป สองคนรวดเลย ใครสอนครับไอพี่โค้ช เดี๋ยวกลับไปเจอกัน
แดงแล้ว
อ้าวเวนชิป3แล้ว เร็วเร็วเร็วเอาเร็ว เอาไป เอาไม่เป็นไร อ้าว เร็ว 1 2นับถึง3กันล้วนๆเลย อ้าวไปลูก ใครจะเข้าไปต่อแถวใหม่เดินก่อนน้อง
แล้วไม่ต้องไปว่ามันมารับ
เอาไป ช้าช้าลูกเอ๊บ
พีทีเขาไม่ได้ลง
เอ๊บ
ก็นั่งคู่กันได้
อืม
ใกล้เคียง
ปล่อยมัน
หลวงพี่มาก เสียดาย ของแท้ เร็วหนึ่งสองสาม อ้าวเควินเควิน ปีน ยังไง
ไปแล้ว
โอ้โห เอ๊บ อ้าว
อะไรอ่ะ
U13 ลูก
มันปล่อยให้จับเล่นใหม่
ใจเย็น เดี๋ยวไปU11
ฮะ
สองจังหวะ
เด้ด้วยความมั่นใจเลยนะ
ประตูมันปล่อยบอลตกพื้นแล้วมันก็จับใหม่ไม่ได้
ไปลูกเยี่ยมถ่ายลูกเลยที่โอ้โห
เอา
เฮ้ย เผื่อหน่อยเผื่อลายบอลหน่อยเฮ้ยเฮ้ยนี่เอาเร็วหนึ่งสองสามเฮ้ย พร้อมแล้วไปเฮ้ย
ไปทั้งคู่
เสียดายไหมเสียดายไหม โอ้โหคนนี้ ยังไง สมกับที่คุยไว้จริงๆเฮ้ยเร็วหนึ่งสอง สนับเพชรไป เฮ้ย ยังไงโอ้โห เกิดวันเสาร์วะเนี่ย เฮ้ย เรียบเรียบโอ้โห เอาลูกเอาบอลครับ
งั้นแหละ
พร้อม เน้นไปหน่อย เตะเตะกับบอลพอลูกดินไม่ต้องเตะ เอาเถอะผิดออกไปนิดเดียว ยังไงอ้าวอย่างนี้มาล้วงเลย เร็วหนึ่ง สองสามว้าวไป ไม่จะบอกเหลือแต่แก้วแล้ว ได้หมด จะยิ้มจะปั่นก็
โลโก้กูวิ่งตาย
เอาพี่ครับ แค่น้องหมดเวลานะ
<laughs>
ก่อน เอาล้วงเอาหนึ่งสอง เริ่ม เยี่ยม เฮ้ย นิ้วลงมาลูก เส้นที่เส้น นิ้วออกมานิ้วออกมานิ้วออกมา โอ้โห ไม่สมกับคุยเลยไว้เลย เอายังไงยังไง เอ๊บ ไม่ได้ เฉียดเฉียด ชี้ ยังไงชี้ชี้ชี้เอาล้วงหนึ่งสองสามเร็วเฮ้ยล้วงมาสองอย่าง ไป
หน้าเสียอีกแล้ว
นิ้วออกมา อ่ะ ปึ๊บ อ้าวไป สนามน้องไม่หมด ไม่หมดเวลาทันทีของจะหมดแล้ว อ้าว หนึ่ง อ้าวเรียบร้อย แน่ หนึ่งสองสาม
เรียกดิ ไอโก้อะ
เรียบร้อยไม่ถึงน้องแน่ หนึ่ง อ้าว เรียบ อ้าวหมดแล้ว หมด โอเคลูก
หมดยัง